ค่ะและนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าจะต้องวางรากฐานประเทศให้มีความมั่นคงในระยะยาวแล้วก็แก้ไขให้ดีขึ้นในทุกด้านนะคะทั้งโครงสร้างพื้นฐานและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยพร้อมยืนยันนะคะว่าไม่คิดสืบทอดอำนาจค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในพิธีเปิดการประชุมประจำปี 2558 ของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.เรื่องทิศทางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจดังกล่าวมีความสำคัญซึ่งอยู่ในระยะทำงานของรัฐบาลซึ่งจะต้องพิจารณาว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนมีความมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนซึ่งแผนที่ผ่านมาถือว่ายังไม่ทันต่อการพัฒนาประเทศทั้งนี้ต้องวางรากฐานประเทศให้มีความมั่นคงในระยะยาวและแก้ไขให้ดีขึ้นในทุกด้านทั้งโครงสร้างพื้นฐานและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยและต้องเน้นการบูรณาการร่วมกันอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีระบุว่าการพัฒนาประเทศและแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 12 อยากให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างจริงจังไม่ควรให้รัฐบาลหรือคนเป็นนายกรัฐมนตรีทำเพียงฝ่ายเดียวนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีย้ำว่าที่ผ่านมาไม่ได้สั่งการเกี่ยวกับเรื่องร่างรัฐธรรมนูญว่าให้ผ่านหรือไม่ผ่านซึ่งไม่ได้ต้องการสืบทอดอำนาจส่วนร่างรัฐธรรมนูญใหม่นั้นก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรธ.รวมถึงสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศทั้งนี้หากไม่เข้ามาร่วมมือก็ห้ามออกมาวิจารณ์พร้อมระบุว่าไม่ต้องมาวิ่งเต้นรายชื่อในเรื่องนี้พร้อมยืนยันไม่ได้อยากอยู่เพิ่มอีก 20 เดือนแต่ต้องอยู่ตามโรดแมปในรัฐธรรมนูญพร้อมขอให้นักการเมืองร่วมมือกันพัฒนาประเทศให้เดินหน้า